ครับ หลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะ บ้านเมืองยังไง นะครับทักษิณชินวัตรลูก พ่อลูก ตระกูลชินวัตรสนิทกับพ่อลูก ของฮุนเซน นะครับเอ๊ะทำไมสนิทกันแต่อยู่ดีๆก็มีข่าวขึ้นมาว่าเขมรบุกไทย แล้วก็ทักษิณก็เงียบอิงก็เงียบมันดูแปลกๆนะ ก็เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือ ทักษิณบอกหุ้ยฮุนเซนเพื่อนซี มีอะไรเคลียร์ได้หมด ยกหูปุ๊บปั๊บจบ เวลาหนีคดีเอาคนเสื้อดงเสื้อแดงไปก็ไปอยู่ขมงเขมรมันดูแปลกๆนะ เนี่ยตอนนี้ทักษิณใกล้จะต้องกลับเรือนจำหรือเปล่า13 มิถุนายนเนี่ยอยู่ดีๆก็มีข่าวเขมรบุกไทย และที่แปลกคืออะไรทักษิณเงียบสนิท ลูกสาวทักษิณ นะครับคุณหนูอิงก็เงียบสนิททั้งๆที่อะไร นะน่าจะออกมาปกป้องประเทศชาติแต่ปรากฏว่าอะไรเงียบ เงียบสนิทเลย พี่น้องคิดอย่างไรทักษิณยังไงทักษิณกับฮุนเซนเพื่อนซีกัน นะครับนะทั้งฮุนเซนทั้งทักษิณเพื่อนซียกหูโทรศัพท์คุยกันได้ ทักษิณยังให้สัมภาษณ์เลยข่าวเก่าๆบอกเลยโอ้ยเพื่อนกันเพื่อนซีมีอะไรยกหูคุยกันอะไร เฮ้ยตอนนี้เขมรบุกไทยทักษิณไม่โทรไปคุยกับฮุนเซนหน่อยเลย นะครับรักชาติหรือเปล่า บางคนก็ถามว่าเอ๊ะทักษิณไปมีข้อตกลงอะไรกับฮุนเซนหรือเปล่า นะครับนะประเทศเราจะมาเสียดินแดนในยุคที่ชินวัตรเป็นนายกหรือไม่อย่างไรเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะ เป็นเรื่องใหญ่พี่น้องคิดอย่างไรนะครับมันดูแปลกๆนะ สนิทกันทำไมไม่คุยกัน นะครับทำไมให้มีการอะไรมีการขุด <coughs> คลองเขาเรียกอะไร นะขุดหลุมเพื่อสำหรับทำเป็นบังเกอร์สนามเพาะ นะเขาเรียกอะไรอะไรเล็ดนี่คูเล็ดนะนี่ไง นะครับคูเล็ดใช่ไหมครับ นะแต่ภาษาทางทหารนะ นะครับเขาเรียกคูเล็ดนะ คูเล็ด นะลักษณะของคูเล็ดเป็นแนวคิดก็คือการทำฐานที่มั่นทางทหาร นะครับเพื่อสำหรับในการทำเป็น หลุมร่องเพาะ สำหรับให้ทหารหลบซ่อนหรือเคลื่อนที่ตั้งรับ นะเขาเรียกคูเล็ด คอควายสระอูสระเอลอลิงตอเต่าทำลับๆในพื้นที่ขัดแย้ง นะครับในความหมายของมันนะ นะผมก็ไม่ได้เก่งนะผมก็ไปหาใน ChatGPT เนี่ยก็คือมีการ เขาเรียกคูเล็ดคอควายสระอูคูเล็ดคือ แนวคูดิน ลึกพอสมควรแล้วเอาทหารไปนั่งแล้วก็เอาปืนตั้ง เตรียมอาวุธเบาโจมตีอะไรต่าง นะแล้วมาตั้งคูเล็ดหรือมาขุด แนวร่องคูดินเนี่ย ในเขตประเทศไทย ทักษิณไม่โทรไปคุยกับฮุนเซนรักชาติจริงหรือเปล่า นะตระกูลชินวัตรรักชาติจริงไหมนะครับแล้วทำไมให้ปล่อยให้ฮุนเซน <coughs> พูดจาด่าประเทศไทยทั้งวันทั้งคืนพี่น้องว่าไงล่ะ ใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นและกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็กดให้มันมี หัวใจขึ้นมาหน่อยจะได้เปิดการมองเห็นครับช่วยด้วยครับ นะครับก็ฝากครับฝากทักษิณนะ ถ้าคุณรักชาติจริงรักประเทศจริงคุณบอกคุณสนิทกันเอ้าคุยกันทุกวัน นะผมดูข่าวนะ โทรไปคุยหน่อย <coughs> และตอนนี้ นะทักษิณเงียบเลย นะ <coughs> เขมรบุกไทยทักษิณเงียบแปลกๆนะ หลายๆคนถามให้เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า นะแล้วก็บางคนก็ถามว่ามีคนในประเทศไทยนักการเมืองบางคนไม่รู้ว่าใคร ขายชาติหรือเปล่า เราต้องมาเสียดินแดน นะพอทหารจะปิดอะไรเนี่ย ช่องทางต่างๆก็มีรองนายกไปห้ามไปอะไรหรือเปล่ามันทำไมไปห้ามไปปรามยังไงเนี่ย บางคนบอกกลัวฮุนเซนหรือเปล่า บางคนบอกมีผลประโยชน์ทางการค้าไหมมันอะไรกัน พี่น้อง <coughs> ว่ายังไงมันมีคนขายชาติไหม นะครับมีนักการเมืองใหญ่ๆในรัฐบาลไทยขายชาติหรือเปล่าคนก็สงสัย ผมก็ไม่รู้นะ มันดูแปลกๆพี่น้องไง นะทักษิณกับฮุนเซนสนิทกันแต่กลับไม่คุยกันแปลก ขนาดโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังคุยกับปูตินเลย เฮ้ยปูตินเอาไงดีวะเรื่องยูเครนตกลงกันได้ไหมวะ เดี๋ยวกูให้ยูเครนยกดินแดนให้มึงส่วนหนึ่งส่วนกูก็เอาแร่หายากไป ยูเครนก็บอกกูไม่ได้โง่หรอกทำ นะเรื่องอะไรจะให้มึง นะครับ <coughs> กูก็เอาไปใช้เองไม่ดีกว่า นะครับ เขาบอกอะไรมีลูกสาวเจ๊คนหนึ่งไปแต่งงานกับญาติฮุนเซนจริงหรือเปล่าอ้าวเฮ้ยชิบหายมันเป็นวงศาคณาญาติกัน มันทำยังไงคนก็สงสัยไม่ออกมาปกป้องประเทศไทยดูเงียบๆนะ บางคนก็ปอดแหกหรือเปล่าเราจะเสียดินแดงไหม นะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะพี่น้อง พี่น้องคิดอย่างไร จุกรู <coughs> คิดว่าไงนะ นายกก็เงียบครับทำบุญตักบาตรกันอย่างเดียว นะไม่สนใจอะไรเลยมันแปลกประเทศเราจะเสียดินแดน ผมไปอ่านข่าวดูอะไรต่างๆเขาบอกประเทศไทยไม่ได้เป็นสมาชิกศาลโลกแต่ที่ผ่านมานี่แพ้มา2 ครั้งแล้วนะเขาผู้บริหารก็แพ้อะไรก็แพ้คือประเทศไทยไม่จำเป็นต้องไปเป็นสมาชิกศาลโลกหรอก กัมพูชามันฉลาดถ้าจำไม่ผิดก็เคยเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูนะหาข้อมูลก่อน กัมพูชาเคยเป็นอาณานิคมฝรั่งเศส โอ้พี่น้องครับมีอะไรบ้างครับ อ๋อเนี่ยอันนี้ข่าวน่าสนใจนะปปช.ตั้งไต่สวนบิ๊กอัยการรับ20 ล้านสั่งฟ้องคดีปมขัดแย้งในครอบครัวนักธุรกิจดังอ๋อ รับเงิน20 ล้านเพื่อสั่งฟ้องคดีนะอัยการนะ ฟังแล้วมันก็เป็นไง หดหูใจเหลือเกินนะครับเนี่ยข่าวจากสำนักข่าวอิสราเขาเนี่ย นะครับบิ๊กอัยการรับ20 ล้านเพื่อสั่งฟ้อง นะครับ นะครับ ก็ คนแบบนี้ก็เป็นคนไม่ดีนะเอาจริงนะ ครับเนี่ยเขาบอกว่าคนคนนี้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการอัยการที่มีอำนาจในการ นะ พิจารณามัญญาติอัยการแต่งตั้งโยกย้ายด้วยในการลงโทษกอคณะกรรมการอัยการด้วย โอ้โห ช่วยเหลือสั่งฟ้องคดี นะครับ ในครอบครัวตระกูลดังรับ20 ล้านเขามีหลักฐานนะ กล้องวงจรปิดนะครับ เข้าออกบ้านคู่กรณี นะครับนะตั้งแต่ปี64นะครับมีหลักฐานเสร็จ ก็ติดคุกก็มีหลักฐานชัดนะส่วนใหญ่ติดคุก เงินเดือนก็เยอะนะอัยการเนี่ยเป็นแสนนะยังไม่พอใช้นะสงสัยกินจุมั้ง ไปตัดกระเพาะมั่งก็ได้นะอัยการประเภทนี้ นะพอกินจุแล้วมันก็เงินไม่พอเลยต้องไปรับ ล้มคดีรับอะไรต่างๆนะครับก็ตัดกระเพาะกินจุไป กินมากก็อ้วนเชื่อผมแล้วพี่เดชกินไม่เยอะหรอกกินนิดหน่อย กินไม่ค่อยจุนะ ถ้ากินจุมากก็เดี๋ยวเป็นแบบทนายตั้มมันต้องไปอยู่ในอะไรเขาเรียกอะไร ในคุกอ่ะเนี่ยทนายตั้มเนี่ยอาจจะกินจุไปหน่อยแบบผมเคยบอกไอ้ตั้มเอ้ยมึงกินอย่ากินจุเลยพอกินจุแล้วมึงต้องมาอยู่ในคุกอ่ะ เนี่ยบางคนบอกอะไรไส้ยาว นะครับ นะครับมันเนี่ยโดนนะอัยการโดนนะดูไม่น่าเลย อันนี้อะไรครับเนี่ย แฉกลโกงเปิดบริษัท28แห่งหลอกโอนเงินจับผู้ร่วมกระบวนการโอ้โหไอ้พวกนี้ก็พวกคนไทยขายชาติ นะเปิดบริษัท28แห่ง หลอกโอนเงิน นะครับนะฮะโอ้โหนี่นะเป็นขบวนการต้มตุ๋นเลยครับ ชาวไทยขายชาติเนี่ย โดนข้อหาอะไรครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมจับกุมกระบวนการแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติ จัดหาคนจดบริษัทปลอมกว่า28แห่ง หลอกโอนเงินค่าที่จอดเครื่องบินเจ็ตสนามบินดอนเมืองเหยื่อศูนย์หลายล้านบาท ก็คือเป็นคนไทยขายชาติร่วมมือกับสแกมเมอร์ ข้ามชาติจัดหาคนจดบริษัทปลอม28แห่งหลอกโอนเงินค่าที่จอดเครื่องบินเจ็ตสนามบินดอนเมืองเหยื่อศูนย์หลายล้าน ก็คือพวกคนไทยขายชาติโดนข้อหาหนักครับ นะฮะ อันนี้ก็อะไรใคร DSI เขาจับนะ ร่วมกัน มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติพรบคอมฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินสมคบฟอกเงินโอ้โหโดนบานเลย นะครับเนี่ยโดนเจ้าที่คดีพิเศษจับ นะครับ โอ้โหน่ากลัวนะเนี่ยพวกนี้มันน่ากลัวนะตั้งบริษัทปลอมนะครับคนไทยเขาเรียกพวกคนไทยขายชาติ เอาชื่อไปให้พวก คนต่างชาติแล้วก็ตั้งบริษัทปลอมเป็นกรรมการบริษัทหลังจากนั้นก็ นะ28บริษัทแล้วก็หลอกโอนเงินจับ นะครับ ความเสียหายนี่เป็นพันล้าน พวกนี้ก็มีนักกฎหมายมีนักบัญชีร่วมมือกันหมดเพราะการจะจดทะเบียนบริษัทมันต้องมีสำนักงานบัญชีสำนักงานกฎหมายร่วมมือกัน คนพวกนี้เขาเรียกว่าพวกคนไทยขายชาติ ขายชาติขายแผ่นดินตั้งบริษัทหลอกลวงคนไทยด้วยกัน บางคนก็ฟอกเงินบางคนก็เป็นสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์เปิดบัญชีม้าจดตั้งบริษัทปลอมพวกนี้เนี่ยมันไม่รู้จะว่าอย่างไร เนี่ยพวกนี้นี่เป็นภัยสังคมนะครับพี่น้องครับ นะใครมีญาติพี่น้องก็ให้เลิกซะ ให้เลิกซะนะครับ นะครับอย่าไปทำเลยทำมากินแบบนี้ หลอกคนไทยด้วยกัน อันนี้อะไรครับเนี่ย กัมพูชาจับสารวัตรตำรวจรองอธิบดี กลาโหมเรียกสินบน25ล้านแลกปล่อยตัว43คนไทยทำผิดกฎหมายเอา ตำรวจกัมพูชาจับสารวัตร ในจังหวัด พระตะบองรองอธิบดีกรมสวัสดิการกลาโหมรีดเงิน25ล้านแลกปล่อยตัว43คนไทยพำนักทำงานผิดกฎหมายโอ้โหนี่ครับ นี่ครับมันสารพัดนะคนไม่ดีมันมี